นี่ค่ะสวยงามด้านทีนี้ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับ จะสอดยากนิดนึงค่ะ เจ๊ทิพย์ทำสีเหลืองแล้วมีเพื่อนๆบอกว่า จับตะแคงไม่ใช่พลิกจับตะแคงค่ะแล้วจับเส้นสีเหลือง แล้วก็โค้งสอดเข้าด้านหน้าเส้นของเขาค่ะเขาจะมาทะลุออกหนึ่งค่ะ เส้นที่สาม สอดเข้าใต้ในห่วงเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สาม สอดเข้าใต้ในห่วงเส้นที่หนึ่ง จับยกขึ้นมาแล้วก็หมุน หมุนแล้วก็สอดค่ะ สอดแล้วก็หน้านี่ค่ะ เราจะทำวนขวานะคะทีนี้จับเส้นสีเขียวโค้งมาสอดด้านหน้าเส้นของเขาค่ะ นี่เลยค่ะ จับยกขึ้นมาแล้วก็หมุน หมุนแล้วก็สอดค่ะ สอดแล้วเราจะทำกลีบ กลีบด้านข้างนะคะทีนี้กลีบนี้ค่ะ จะทำกลีบนี้ เราไม่ต้องพลิกกลับนะคะอีกวนลงไปค่ะวางลงไปเรื่อยๆแล้วก็จับเส้นใหม่ขึ้นมาในมือมีสามวางลงไปหนึ่งก่อนค่ะให้เหลือสองพอเหลือสองแล้วเราเอาเส้นข้างล่างสองในมือมีสามวางลงหนึ่งค่ะจับเส้น ข้างล่างขึ้นมาแล้วก็วางในมือลงไปหนึ่งค่ะแล้วก็จับขึ้นมาอีกหน้าเส้นของเขาผ่านมาสองเส้นสอดเข้าหน้าเส้นที่สองเขาจะทะลุออกมาตรงนี้ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ทำวนไปนะคะวนไปด้าน สีชมพูสุดท้ายค่ะจับ โค้งเป็นโบ แล้วก็สอดค่ะ สองจับพาดลงไปเลยค่ะ แล้วก็จับพาดวนไปเรื่อยๆค่ะพาดไปสองค่ะ พาดไปจนกว่าริบบิ้นจะหมด สีเขียวกับสีเหลืองแข็งสุดค่ะ นี่ค่ะ แต่ ถ้าเขามีความแข็งเราก็ต้องระวังค่ะ โค้งแบบนี้ให้เหมือนเป็นกลวยแบบนี้ค่ะ แต่เราจะสอดสอดเข้าหน้าเส้นของเขานะคะ สอดเข้า เส้นสุดท้ายดึงค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกลีบเขาที่สามเส้นค่ะมาเริ่มกันเลยว่าในคลิปนี้จะพาทำสามสีนะคะจะได้ดูง่ายค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีกรรไกรแล้วก็ริบบิ้นค่ะ โค้งแบบนี้ให้เหมือนเป็นกลวยแบบนี้ค่ะ แต่เราจะสอดสอดเข้าหน้าเส้นของเขานะคะ สอดเข้า จับตะแคงไม่ใช่พลิกจับตะแคงค่ะแล้วจับเส้นสีเหลืองแล้วก็โค้งสอดเข้าด้านหน้าเส้นของเขาค่ะเขาจะมาทะลุออก มันกล้องไม่โฟกัสค่ะเดี๋ยวที่ก็เลยลองทำตามสีดูเพื่อนจะได้ดูง่าย จับหมุนค่ะให้เป็นเหมือนโบแล้วก็สอดเข้าด้านหน้า เหมือนกันค่ะ โค้งมาสอดเข้าด้านหน้าของเขา เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะแต่ความแข็งแรงจะไม่เหมือนกันสีชมพูนี่จะอ่อนกว่าเพื่อน มันกล้องไม่โฟกัสค่ะเดี๋ยวที่ก็เลยลองทำตามสีดูเพื่อนจะได้ดูง่าย จับหมุนค่ะให้เป็นเหมือนโบแล้วก็สอดเข้าด้านหน้า จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมา เส้นที่สามสอดเข้าในห่วงเส้นที่หนึ่ง กดข้างในจะเป็นกลีบกุหลาบเป็นกุหลาบแบบนี้แต่ด้านข้างจะเป็นกลีบบัว เราก็เลยเรียกดอกบัวบูชาค่ะจิ๋วสวยงามใช้ริบบิ้นสองเส้นที่ไม่มีที่พาดเราก็จับสอดเข้ารูค่ะเข้าห่วง สอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็เข้าห่วงที่หนึ่งออกห่วงที่สองเขาจะทะลุออกด้านล่าง นี่ค่ะ เหมือนกันค่ะจับยกขึ้นหมุนใช้ปลายนิ้วหมุนก็ได้ แล้วก็สองจับพาดลงไปเลยค่ะ แล้วก็จับพาดวนไปเรื่อยๆค่ะพาดไปสองค่ะ พาดไปจนกว่าริบบิ้นจะหมดแต่ไม่ต้องดึงแรงทีเดียวนะคะดึงวน อย่าดึงแรงทีเดียวเดี๋ยวเขายับค่ะ สองจับพาดลงไปเลยค่ะ แล้วก็จับพาดวนไปเรื่อยๆค่ะพาดไปสองค่ะ พาดไปจนกว่าริบบิ้นจะหมดซ้ายค่ะเหมือนกันค่ะทำแบบเป็นห่วงแล้วก็สอดเข้าหน้าเส้นพอเส้นที่สองก็สอด ไล่กันมาเลยค่ะเขาจะวนตาม แต่เป็นบัวบูชาจิ๋วนะคะยายทิพย์เคยสอนทำแบบ ดอกใหญ่ไปแล้ววันนี้จะเป็นแบบจิ๋วค่ะ บัวบูชาจิ๋ว ใช้ริบบิ้นค่ะ พับครึ่งแล้วก็แยกออกมาหนึ่งเส้น ก่อน เส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นเข้ามาเลยนะคะ นี่ค่ะ สอดวนไปเลยค่ะ เส้นที่สามสอดเข้าในห่วงเส้นที่หนึ่ง กดค่ะ เขาจะได้ไหม จับขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นค่ะ จับเส้นที่สองมาทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สอง เราจะทำกลีบกลีบด้านข้างนะคะทีนี้กลีบนี้ค่ะ จะทำกลีบนี้ เราไม่ต้องพลิกกลับนะคะจะสอดยากนิดนึงค่ะ เจ๊ทิพย์ทำสีเหลืองแล้วมีเพื่อนๆบอกว่า นี่ค่ะสวยงามด้านสอดเข้ามาด้านหน้าของเขาเนี่ยค่ะ สอดเข้ามา เหมือนกันค่ะ เส้นสุดท้ายก็จะดูยากนิดนึง แล้วก็ดึงให้เป็น สามเหลี่ยมประมาณนี้ค่ะ เขาจะเป็นมุมนูนขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะ ในมือมีสามวางลงหนึ่งค่ะจับเส้น ข้างล่างขึ้นมาแล้วก็วางในมือลงไปหนึ่งค่ะแล้วก็จับขึ้นมาอีกเลย นี่ค่ะเขาจะลุทะลุออกด้านล่าง แล้วก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ จะเป็นกลีบนะ จับยกดึงให้กระชับ พลิกกลับค่ะ พลิกกลับมาทีนี้เราจะทำกลีบ กลีบกุหลาบตรงกลางแล้ว กลีบกุหลาบ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาแล้วก็หมุนให้เป็นเกลียวแบบนี้ค่ะ หมุนให้เป็นเหมือนโบแล้วเราก็จะยกขึ้นสอด ยกขึ้นตรงกลางเราหยิบ ริบบิ้นเส้นที่อยู่ใกล้ตัวเรามาจับโค้งสอดเข้า สอดเข้าด้านหน้าเส้นของเขาเขาจะมาทะลุออกด้านล่าง ริบบิ้นล็อตเดียวกันนะคะแต่ว่า เส้นสุดท้ายดึงค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกลีบเขาสอดเข้ามาด้านหน้าของเขาเนี่ยค่ะ สอดเข้ามาจะสอดยากนิดนึงค่ะ เจ๊ทิพย์ทำสีเหลืองแล้วมีเพื่อนๆบอกว่า สีเหลืองอีกแล้ว แต่เป็นบัวบูชาจิ๋วนะคะยายทิพย์เคยสอนทำแบบ ดอกใหญ่ไปแล้ววันนี้จะเป็นแบบจิ๋วค่ะ บัวบูชาจิ๋ว ใช้ริบบิ้นตรงกลางเราหยิบ ริบบิ้นเส้นที่อยู่ใกล้ตัวเรามา จับโค้งจะทะลุออกด้านล่าง นี่ค่ะ เหมือนกันค่ะจับยกขึ้นหมุนใช้ปลายนิ้วหมุนก็ได้ แล้วก็แต่เป็นบัวบูชาจิ๋วนะคะยายทิพย์เคยสอนทำแบบ ดอกใหญ่ไปแล้ววันนี้จะเป็นแบบจิ๋วค่ะ บัวบูชาจิ๋ว ใช้ริบบิ้น จะความแข็งแรงจะไม่เหมือนกันสีชมพูนี่จะอ่อนกว่าเพื่อนแล้วก็ดึงให้เป็น สามเหลี่ยมประมาณนี้ค่ะ เขาจะเป็นมุมนูนขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะจะความแข็งแรงจะไม่เหมือนกัน สีชมพูนี่จะอ่อนกว่าเพื่อน เส้นค่ะ แล้วดึงให้กระชับนะคะ ดึงวนตามแนวเขาเลยค่ะ ดึงให้กระชับนะโค้งค่ะ โค้งแบบนี้ให้เหมือนเป็นกลวยแบบนี้ค่ะ แต่เราจะสอดสอดเข้าหน้าเส้นของเขานะคะ สอดเข้าแต่เป็นบัวบูชาจิ๋วนะคะ